สวัสดีครับ พบกับผมช่องนอนาลิ้นซิ่งนะครับ วันนี้จะมารีวิว Scooter ให้ดูครับ ก็เพิ่งสั่งมาครับ นี่ครับ ประมาณนี้เลย เป็นสายพานนะครับ ใช้ระบบไฟฟ้า ลายประมาณนี้เลย แรงอยู่นะครับ เพิ่งได้มาเลย หน้าไมค์ก็เป็นแบบนี้นะครับ บิดอีกทีจะเป็นไฟหน้านะครับ ก็เป็น Scooter รายละเอียดก็รับน้ำหนัก แปดสิบ โลครับ ใช้ระบบไฟฟ้า ได้ประมาณ สิบห้า กิโลครับ ชาร์จไฟประมาณ ห้า ชั่วโมงครับ เท่ๆครับ วันนี้เรามาเปลี่ยนบรรยากาศ ลายสวยๆ รถเมียนะครับ นี่ครับ เป็นสายพานนะครับ เบรกเหมือนจักรยานเลยครับ มีตะกงตะกร้าครับ ไฟหน้า ไฟท้าย ไฟเลี้ยว ครบนะครับ รายละเอียดประมาณนี้ครับ เดี๋ยวถ้ามีคลิปใหม่ๆก็เดี๋ยวผมจะเอามาลงอีกนะครับ ขอบคุณครับ ไป หกสิบฟุต